แล้วพอเต้ออกมาไม่แทงเหรอ
พี่
อยู่นี่เออกูอยู่นี่กูอยู่ไหนล่ะ
ผมเอง
ไอเปอร์อยู่นี่ไอเปอร์นี่
เออกูรู้พี่แป๊บนึง เออครับครับครับกูผิดอีก อยู่ข้างในเหรอ
นอกระเบิดครับ
อยู่ข้างไหนอ่ะ สวัสดีครับคุณลุงข้างไหน
คนพอสองคนพอกันธงอ่ะ
โหไม่ โคตรเยอะ
เต็มบ้านนะ
เหลือทีเดียวเหลือทีเดียว
อุ้ยอดเลยโทษ ไอ้ขม เล็งไอ้ขมเล็งเล็งเล็ง
เล็งแล้วจีบไม่ต้องรีบขอคนเดียว
วิ่งใส่วิ่งใส่
ลบลบลบเว้ย
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
โอ้โหมาเยอะเลย
ไม่ต้องตีไม่ต้องตีไม่ต้องตีแล้ววิ่งเอา
สวย เขาแทงถ้าเขาแทงออกให้เขาเก็บ
เก็บอยู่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 สองคนสองคน
เก็บแทงแทงตัวเก็บไม่ต้องเข้าเยอะไม่ต้องเข้าเยอะ
ใจเย็นเล่นช้าเลย
เก็บอยู่ดิเก็บอยู่เสื้อขาวดีเสื้อขาว
กำลังเล่น
ดีเสื้อขาวดีเสื้อขาวสวยดีเสื้อขาวสวยสวยดีตายแล้ว
เลือกกูโดนแทงเลย
เสาที่เจ็บเสาที่เจ็บเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เขาได้ไปสวย เสาที่เจ็บคนหนึ่งนะชุดเกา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 ะ
เราเก็บเราแทงเราแทงเราแทงเสาที่แทงเสาที่แทงเสาที่แทงเดียว แทงเลยแทงเลย เก็บอยู่เก็บอยู่แทงเลยแทงเลย
มึงก็มาดิไอ้ปิ๊กมึงมามึงมาขอเกาะว่ะ
เฮ้ยได้ลงได้ไปคันนึงแล้ว
ไป
เนี่ยปีจัดเลยปะ เดี๋ยวหนึ่งธงใช่ปะ
บ้าน